สวัสดีค่ะท่านผู้ชม และ FC ที่ติดตามช่องน้องเอพาเที่ยวนะคะ เอาแชร์แชร์เข้าไปนะคะ อันนี้นะคะ ที่แอดบอกว่าเลขน่าลงทุนนะคะ ก็คือเลขเกี่ยวกับพี่โรเบิร์ตนะคะ แต่ดาราตลกนะคะที่เพิ่งเสียไปเนาะเมื่อวันที่ 22ที่ว่าลงทุนน่าลงทุนก็คือเลขที่เกี่ยวกับ ตัวพี่เบิร์ตนะคะ พี่โรเบิร์ตนะคะ คือเลขมันจะตรงกันตัวเดียวนะคะ คือตรงทุกอย่างเลยนะคะ ท่านผู้ชม อันนี้นะคะแอดก็ขอบอกก่อนเลยนะคะ เลือกเอาที่เลขตัวเองชอบนะคะ ถ้าชอบก็ซื้อ ไม่ชอบก็ผ่านนะคะ ไม่ต้องซื้อตามที่แอดลงหมดนะคะ ท่านผู้ชม ให้เลือกเอาที่เลขตัวเองชอบนะคะ ท่านผู้ชม แล้วก็เลขน้องมีน้องคนหนึ่งนะคะ ฝันว่าพี่โรเบิร์ตมาหาเขานะคะ ท่านผู้ชมแล้วก็รู้สึกน้องเขาจะจัดหนักนะคะ คือ 55 นะคะ ท่านผู้ชม เพราะว่ามันตรงกับบ้านเลขที่ของเขานะคะ ท่านผู้ชม แล้วก็มาต่อที่เลขพี่คนนี้นะคะ เขาไม่ขอออกนามนะคะ งวดที่แล้วก็ให้แอด 83 นะคะ เขาเป็นคนฝันแม่นมากนะคะ ท่านผู้ชมชอบก็ซื้อไม่ชอบก็ผ่านนะ